อ่ะ สำหรับบอสขุนนางมังสาเทพ ผมสู้ได้ไม่ดีนัก เปิดฉากมาบอสอ้วนก็ปาบอลไฟใส่ผมทันที และในท่าเดียวกันแต่ผมยืนอยู่ใกล้กว่าเดิม บอสจะเปลี่ยนจากปาบอลไฟเป็นตีกวาดจากด้านข้างด้วยไฟสีดำนะครับ ก็ไม่ยากกลิ้งเข้าวงในได้เลย 2. ในการสู้ประชิดตัว บอสมีความพลิ้วไวมากผิดกับรูปร่างอ้วนท้วมที่เห็น แต่สามารถหาจังหวะตั้งรับกลิ้งหลบ และตีสวนกลับได้ครับ 3. ถ้าบอสจับดาบในลักษณะนี้จะใช้ด้ามดาบทิ่มลงมา2ครั้งครับ กระโดดหลบได้นะ แต่ผมก็ลืมทุกทีอ่ะ 4. ในการต่อสู้ระยะประชิด บอสจะเนียนพองตัวใส่เรานะครับ ที่ผมเจอนะ คือหลังจากพองตัวแล้วจะมีท่าต่อเนื่องตามมา คือบอสใช้ท่าไฟสีดำออกมารอบตัวด้วย 5. เสาอาคารเป็นจุดพักรบได้ดี และกันบอสปาบอลไฟใส่ได้ด้วย ถ้าไม่ชัวร์ในการจะกดกินยา buff เสริมนู่นนี่ ก็ให้ไปหลบหลังเสาก่อนครับ 6. การฟันและจ้วงแทงปกติต่อเนื่องของบอสนั้นมีจำนวนครั้งและหนักเบาที่ไม่เท่ากัน แล้วแต่การสุ่มใช้และระยะห่างของเรากับบอสครับ กลิ้งหลบไม่ยาก สังเกตตั้งรับและรอจังหวะตีกลับได้ครับ 7. เมื่อเลือดบอสลดเหลือเกือบครึ่งหลอด ก็ได้เวลาที่บอสจะโชว์ step ใหม่ให้เราเห็น ท่านี้ให้เราถอยห่างออกมาก่อน ต่อเนื่องเลยบอสจะทำท่าพองตัว2ครั้ง โดยในครั้งที่2นั้นเองจะกลิ้งเข้ามาหาเรา วิธีหลบแบบ perfect บอกตามตรงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ท่านใดรู้วิธีก็บอกหน่อยนะ ขนาดผมไปแอบหลังเสาแล้ว มันยังกลิ้งไซโคงตามมาได้เลย หรือว่าสามารถล่อให้มันติดเสาแบบนี้ได้นะ ไม่รู้ฮะ 8. ถ้าพองตัวของบอสพร้อมกระโดดลอยขึ้นไปแบบนี้ ให้ถอยห่างออกมา แล้วกระโดดหลบในจังหวะที่บอสทิ้งตัวลงมาครับ ซึ่งผมเองก็ หลบไม่ได้แหละ <laughs> จากนั้นบอสก็วน loop การใช้ skill เหมือนเดิมนะครับ ให้คอยสังเกตกลิ้งหลบตั้งรับ และโจมตีสวนกลับไปได้ครับผม ก็ประมาณนี้ครับกับบอสขุนนางมังสาเทพในเกม Elden Ring ที่ผมสู้ชนะมาได้แบบงงๆอะนะ ไว้คลิปถัดไปผมจะไปตีบอสตัวไหนในเกม ไว้รอติดตามรับชมกันนะครับ